เบอร์หนึ่งไม่มีอยู่จริง ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกมันท้อจิตท้อใจไหมฮะ แต่ในความเป็นจริงนะฮะ คือคนที่เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยก็คือรวยไปตลอดกาลเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง แต่คนที่เดินตามมาเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะแซงขึ้นไป เข้าใจใช่ไหม คือจริงๆยุคสมัยเนี้ยมันเป็นยุคแห่งโอกาสนะ มันเป็นยุคที่ใครก็สามารถที่จะทำธุรกิจและเติบโตได้ แต่เพียงแต่ว่าบ้านต้องผ่อน สามสิบ ปี แต่ตัวเราเนี่ยจะทำยังไงถึงจะอยู่ได้ สามสิบ ปีติดกันโดยการทำธุรกิจ มัน มันเป็นไปไม่ได้ คุณดูอย่างทุกวันนี้ Youtuber อันดับต้นๆของประเทศไทยนะ ถ้าคุณดูว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย สิบ คนที่เป็น Youtuber อันดับ หนึ่งถึงสิบ ของประเทศไทยตอนนี้ผมว่าเหลือไม่ถึง สองสาม คน แปลว่าอะไร แปลว่าคนที่เคยดังมากๆ เราไม่ต้องพูดชื่อแล้วกันเนาะ เคยดังมากๆ มีคน sub แบบ ยี่สิบ ล้านคน สิบห้า ล้านคน สิบ ล้านคนอย่างเงี้ย ค่อยๆ fade ออกไปเรื่อยๆ คือความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้มั่นคงและมันไม่ได้ถาวร มันไม่ได้เป็นการันตีว่าถ้าคุณเคยเป็น Youtuber เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเนี่ย คุณจะสามารถเป็นได้ตลอดไป ถามว่าปัญหามันเกิดจากอะไรฮะ ปัญหามันจากหนึ่งคนดูเริ่มเบื่อฮะ คือพอเรามันมีมุกมุกเดิมๆเนี่ยเรื่อยๆตลอดเนี่ยสิบปีมุกไม่เคยเปลี่ยนเนี่ย คนเขาก็เบื่อ สอง พอคนเบื่อมันเกิดอะไร เจ้าตัวก็หมดไฟฮะ คือลำพังคนเบื่อมันก็แย่อยู่แล้วถูกปะ เจ้าตัวหมดไฟเนี่ยมันก็เป็นโอ้โห มันก็เป็นแบบปัญหาที่ใหญ่กว่า คือมันเจอปัญหามาแล้ว เจ้าตัวหมดไฟอีกก็เจอปัญหาซ้ำ คือเหมือนป๊อกแปด ป๊อกแปดสองเด้ง ป๊อกเก้าสองเด้งอะ แต่เราโดนกินนะ อย่างนั้นเลยนะ แล้วสามก็คือจับเทรนด์ของคนยุคใหม่ไม่ได้ คือเรื่องนี้มันเลยสอนให้รู้ว่ามันไม่มีใครที่อยู่ค้ำฟ้า โอกาสเนี่ยมันเป็นของคนหน้าใหม่เสมอ คือเราจึงสรุปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่า Youtuber เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเนี่ยจะหายไปหมดแล้วนะ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าคนใหม่ๆเนี่ยจะดังไม่ได้นะ ยุคนี้คนใหม่ๆเนี่ยอย่างผมอายุสี่สิบกว่าเนี่ยผมอาจจะไม่รู้จัก Youtuber หน้าใหม่เลยด้วยซ้ำ รู้อีกทีคือเขาดังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือยอดวิวอ่ะมันก็จะไม่ไปอยู่กับใครบางคนเยอะเกินไป แต่มันจะเกลี่ยเกลี่ยกับใครทุกๆคนมากกว่าอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นน่ะผมถึงบอกว่าอะไรที่เราไม่เคยทำเนี่ย อ่า อย่าเพิ่งไปคิดว่าทำไม่ได้ เพราะว่าโอกาสยุคนี้มันเฉลี่ยหมดเลย มันหมายความว่าถ้าเริ่มทำแล้วมันใช่เนี่ย มันอาจจะเกิดเลยก็ได้นะ ฉะนั้นให้กำลังใจฮะว่าการที่ของเดิมอ่ะ คนเก่าๆเคยทำแล้วมันดีมาก ตอนนี้เขาทำไม่ได้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันหมดอนาคต แต่หมายความว่ามันมีโอกาสสำหรับเด็กยุคใหม่ คนที่เพิ่งเริ่มทำจะมีอนาคตต่างหาก ให้คิดแบบนี้เนาะ ฉะนั้นวันนี้มีคำถามอะไรเนี่ยถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมอาจารย์ตีจะตอบเอง ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณครับ